เอามาดูนะครับ ฝนตกหนักนะครับ น้องๆจะอาบน้ำไหมอาบนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับเทน้ำให้อาบเมื่อกี้ คิดว่าน้องจะไม่อาบนะ ที่ไหนได้ อาบนะครับ เห็นไหม เด็กๆนี่เห็นไหม <laughs> คิดว่าจะไม่อาบซะแล้ว โอ้ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงนิดๆนะครับ ลงมาดิไอ้ฮา ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา อ๋อหิวหิวหิวนะครับ อ๋อลงมานี่ลงมาแล้ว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 นี่ครับสุดสวยลงมาแล้วนะครับ โอ้โห สุดหล่อลงหัวทิ่มเลยนะครับเอามาดูนะครับสุดสวย สุดสวยนะครับ ตัวเดียวที่ไม่กล้าเอาตัวลงในอ่างนะครับ นอกนั้นสุดหล่อกับลานบินจะเอาตัวลงในอ่างเห็นไหม ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ฝึกยังไงก็ฝึก ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้ฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้แดกแดกบัง แดกแดกบัง แดกแดกบังเดี๋ยวเราดูนะครับ จะให้จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวดูเด็กมันขึ้นมาจากอ่างแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นมาแล้วสองตัวนะครับยังมีเด็กอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมตัวสุดท้ายนะครับ ที่ยังอาบไม่เสร็จนะครับ ไอ้นี่มันประจำนะครับ มันจะดูตัวอื่นอาบก่อน มันจะดูเชิงนะครับ นี่มันจะดูเชิงนะครับ ดูเชิงว่าตัวอื่นอาบเสร็จแล้วก็มันค่อยลงนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ อากาศไม่ว่าจะเป็นยังไงพวกมันก็อาบน้ำนะครับ นกที่เราเลี้ยงนะครับ ฝนตกแดดออก นี่อาบแล้วอาบแล้วสุดสวย อย่าไปกวนนะครับ เวลาอาบน้ำอย่าไปเล่น อย่าไปกวนปล่อยให้น้องอาบแล้วก็ยืนห่างๆนะครับ ให้น้องอาบให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำความสะอาดขนให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงเข้าไปเล่นกับน้องนะครับ เราต้องรู้จากเวลานะครับ ไม่ใช่เราอยู่ปุ๊บเราจะเข้าไปเล่นกับน้องตลอดเวลาตั้งที่น้องอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าน้องอาจจะไม่อาบก็ได้นะครับ น้องอาจจะกลัวหรืออะไรแบบนั้นสตันนะครับ เห็นไหมครับนี่เด็กๆอาบน้ำนะครับฝนตกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว สุดสวยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะยึกยักยึกยักม้วนม้วนแบบนี้ไม่รู้มันจะลงอีกหรือเปล่า แต่สองตัวนะครับ สุดหล่อกับลันบินก็อาบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ดูสุดสวยนะครับน่าจะเสร็จแล้วแหละทำความสะอาดทุกคนเนี่ยเดี๋ยวถ้าร้องวิดวัดวิดวัดใช่เลยเห็นไหมเห็นไหม ผมพูดไม่ทันขาดคำเนี่ย สุดสวยจะร้องวิดวัดวิดวัดนะครับ ถ้าเขาร้องวิดวัดแสดงว่าเขาอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอใกล้ทำความสะอาดขนจะเสร็จจะร้องวิดวัดเสียงดังมากนะครับ
ขวดกระดิ่งแดงขวดน้ำลอยอ่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ เด็กๆอาบน้ำตอนฝนตกนะครับ
นั่นน่ะนั่นละ
แต่ถ้านกเอี้ยงตามธรรมชาตินะครับเขาเปียกฝนอยู่แล้วเขาไม่อาบอยู่แล้วเขาเปียกฝนอยู่แล้วนะครับ
ไอ้ นั่นไอ้ขวดน้ำลอย ก็มาไว้คุณวิตานีนี่พอเสียยังไงเราตั้งโลเท่าเลย
ตอนที่ฝนตกนะครับแต่น้องๆอยู่ในร่มนะครับเราเป็นนกที่เราเลี้ยงนะครับ
มันแห้งแรง ลูกเดียว ย่าก็ตัดเรือได้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แต่ก็พอ
ร้องวิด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 นะครับ
หลังจากนั้นก็ย่าก็อย่าง
เด็กๆอาบน้ำนะครับตอนฝนตกนะครับ
ก็มานัวมาอีกเดียวอีกอย่างอีกมันจะ
มีความเป็นไปได้เนาะ
อยู่ข้าวน้ำมันหมู